สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องตะวันทุกท่านเลยนะครับ ผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้นะครับจะมาขอความรู้กับคุณตานะครับ ผมว่า ทำไมนะครับ ช้าง ชอบแทงดิน ใส่คนที่ไม่ใช่ควานมายืนดู เวลาที่ควานไม่อยู่นะครับ หรือโยนสิ่งของใส่ คือถึงอะไรคือถึงความหมายอะไรนะครับขอความรู้จากคุณตาหน่อยนะครับผมวันนี้นะครับสวัสดีครับคุณตาล้างครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกๆคนครับสวัสดี FC รุ่นใหม่รุ่นน้องๆรุ่น พี่ๆหรือทุกคนเลยครับ FC ทุกๆคนเลยครับตาจะขอเล่าเรื่องจริงที่ตาเคยมีประสบการณ์มาก่อนนะครับ ไอ้ช้างที่โยนของใส่นะ โยนของใส่ โยนสมมติว่า
เราไม่ใช่ควาน
ไม่ใช่ควานไม่ใช่ควานที่ผูกล่ามไว้อย่างนี้นะไม่เกี่ยวกับช้างป่านะ ไอ้ช้างบ้านพูดกับเรื่องช้างบ้าน สมมติว่า ช้างบ้าน เขาเป็นช้างบ้านแล้วทีนี้ไม่ใช่ควานไม่ใช่ควานเดินมา เดินผ่านข้างหน้าเดินผ่านข้างหน้ามา เขาเห็นว่าสมมติว่าโอ้ช้างตัวนี้ทำอะไรเก่งหมดทำอะไรเก่งหมด คนอื่นเขามาสั่งทำไมมันทำใส่ นี่แหละตาจะพูดให้ฟัง ตาจะพูดเรื่องนี้ให้ฟังว่า มันเป็นแบบ ส่วนบุคคล เป็นเรื่องแบบส่วนบุคคล ส่วนกับช้างควานกับช้าง เขาพูดกันเขารู้เรื่อง ช้างเขาจะมองดูว่า ช้างเขาจะดูว่าใครเดินมาใครเดินมาใครมาสั่งเขา เขาจะยกงวงดมกลิ่นก่อนนะเขาจะดมกลิ่นก่อนเพราะว่าช้างเขาใช้กลิ่น เขามองดูว่าใช้กลิ่น เขาจะว่าใครบังอาจมาสั่งเขา มันเป็นอย่างนี้
ใครประกาศวะ
ใครมาอาจมาสั่งเขา
ใครวะ
ใครมันเป็นแบบว่า มันเป็นของเขาเองนะ ตาก็พูดไม่ได้เลยว่าใครบังอาจมาสั่งเขาสั่งให้เขาทำนู่นทำนี่ เขาไม่ทำตาม แต่เขาไม่ทำตาม เขาดมแล้วไม่ใช่ควาน เพราะว่าไอ้เรื่องนี้มันสั่งได้แต่ควานช้างอย่างเดียว ขอให้แม่ไอ้ FC ทุกท่านรู้ว่าควานใหม่ควานเก่าเขารู้เลยว่า ถ้า มาสั่งอย่างนั้นเขาจะงกงวงดมดูว่าไม่ใช่ควานของเขาไม่ใช่ตัวสนิทใกล้ชิดกับเขา เขาจะไม่ทำตามเลยเขาโมโหอีกด้วยนะ เขาโมโหอีกด้วย
เอาไปแทงดินทีนี้
โมโห
แทงดินแล้วทีนี้
เขาทีนี้ เขาทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาเป็นช้างบ้านช้างผูกไว้ เขาจะทำอะไรไม่ได้เขาต้องโชว์งาเขามีงาเนาะสมมติว่าช้างผู้ เขามีงาเขาแทงงาจึ๊บ จึ๊บ
ดินเลย
แทงคู
แทงดินเลย
แทงดินเลยกระโดดแทงดินจึ๊บจึ๊บจึ๊บหรือเขาหยิบอะไรที่หยิบได้เขาจะฟาดเลย ก็ฟาด
<laughs> อย่างเช่นหญ้านะหญ้าลำหญ้าหลัก
เออ เศษหญ้าอย่างนี้นะแล้วมาอยู่ใกล้ๆนะกระจุยกระจายมาเลยเขาจะฟาดใส่
ถ้าไม่มีเศษหญ้าก็ดินแหละ
ถ้าไม่มีเศษหญ้าเขา กอบดินกอบดินกอบดินเขาจะหว่านปึ๊บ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 
หว่านใส่ทันทีเลย
หว่านใส่ทันที หว่านทันที
<laughs> หลบทันก็หลบทันนะ
ถ้าหลบทันไม่เป็นไร
ไม่ทัน
นั่นแหละ ช้างเขาฉลาดมากทุกวันช้างทุกวันไม่เหมือนช้างแต่ก่อน ช้างแต่ก่อนนี่ใครก็โอ้ยใครก็เดินจับได้เดินอะไรเขามาสั่งได้แต่ช้างทุกวันมันฉลาดมาก ฉลาดแบบไหนเพราะว่าช้างทุกวันมันอยู่ใกล้ชิดกับคนมากอยู่ใกล้ชิดกับคนมากเขารู้หมดรู้คนพูดอะไรเขารู้หมดเลยนะ รู้
เข้าใจภาษาเลย
เข้าใจภาษาเราหมดเลย เราพูดเราจะด่าหรือเราจะโกรธอะไรเนี่ยเขารู้หมด แต่เขาไม่จำคนอื่นเขาจำแต่ควานอย่างเดียว
จำแต่ความพูด
จำแต่ควานพูดเขาไม่จำคนอื่น สมมติว่าดูรถตา เอาพูดง่ายๆว่า บ้านตาไม่ได้อยู่นี้เนาะบ้านตาอยู่ที่อื่น ตาขี่รถมาโน่นเสียรถตาอยู่นู่นมันจำได้แล้วร้องรอแล้วร้องรอแล้ว
ขนาดรถมีตั้งหลายคัน
รถตาคันทำไมไม่ร้องอ้าวยายแก้วเขาอยู่นี่เขารู้เลยว่า
ตามมา
เขารู้แล้วว่ารถตามมาแล้วมันหลวงมันร้องเอ้า ร้องมา ไม่ใช่แต่ช้างนะควายยังรู้เลยเผือกสองตัวน่ะเด็กหญิงสาวสองสาวน่ะ
ภาษาหันษายังรู้เลย
<laughs> ทุกวันนั้นงงกันเลยเหรอทำไมมัน
เขารู้ว่าตามมาเนี่ย
มันรู้หมดเลย
วิ่งมาหาเลยนะ
ทั้งทีเขาปล่อยให้มันกินตามภาษาตีมตามภาษาไอ้ควายเนาะเขาปล่อยให้มันกินหญ้าเนี่ยยินเสียงรถตามมามันวิ่งมาเลยมันวิ่งมาลัดเลยเอ๊ะมันรู้ได้ยังไงวะ
ไม่รู้อยู่ป่าตรงไหนแหละ ไม่รู้อยู่ป่าตรงไหนแหละเราต้องวิ่งมาที่นี่ก่อนนะที่บ้าน
แต่ว่าเอ๊ะทุกวันนี้ช้างวัวควายทำไมมันฉลาดมากเลย มันฉลาดรู้คนเขาคนเราด้วยนะ คนเขาคนเรา
ทีนี้ถามเรื่องช้างป่า
ช้างป่ามันอยู่แต่ในป่ามันไม่ได้กลิ่นสัมผัสกับมนุษย์เรา
ถ้าแบบว่าพี่กิ๊กมี แบบว่าขี่รถไปเจอช้างเนี่ย แล้วเราไปยืนดูแล้วทีนี้ช้างแทงดิน ก็
ช้างป่าไม่แทง
แทงในคลิปแทงอยู่
ในคลิปแทงเพราะว่า
แทงต้นไม้แทงอะไรโชว์คนอยู่
อันนั้นก็แทงเขากินเปลือกไม้
ไม่แทงใส่คนนี่แหละ
แทงแต่คน
ถ้าคนไม่อยู่เขาก็ไม่แทงไง อันนั้นคืออะไร
วันนั้นเขาตั้ง
ตกมันหรือเปล่า
เขาขู่
เขาขู่
เรา อ๋อเขาขู่เรา เขาขู่เรา เขาแสดงความเกรงขามของเขา
ความยิ่งใหญ่ของเขา
ความยิ่งใหญ่ของเขาว่าเขาเก่งเขาอย่างนั้นอย่างนี้
เขาสามารถ
เขาสามารถแทงล้มต้นไม้แทงต้นไม้ได้
แทงต้นไม้ได้ ล้มต้นไม้ได้
เขาขู่เรา
แล้วก็ งาเขาเนี่ยสามารถแทงดินทะลุได้อะไรอย่างเงี้ย
แทงลินแทงต้นไม้งาเขาแข็งแกร่งมากนะ งาเขาแข็งเพราะว่ามันเป็นงาตันงาตันมันจะ
หนักด้วยนะน้ำหนัก
เรื่องหนักมันหนักงาเขามันตันไอ้ช้างที่แทงต้นไม้ต้นอะไรที่โชว์อวดงานั้น มีแต่ช้างงาตัน งาตันแบบไหน เพราะว่าในงาของมันมันมีรูใช่ไหม บางตัวไม่มีรู
แล้วเขาทำให้เขาจะทำร้ายเราไหม
ไม่ทำร้ายถ้าเราไม่พูดกับเขาไม่อยู่เฉยๆให้เราอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆเขาจะไม่ทำเรา
อ๋อถ้ายืนอยู่นิ่งๆ
ถ้าเราไม่พูด ปุ๊บหรือ
พูดแบบโอเอวไว
โวกเวกโวกวายเสียงดังๆอ่ะ
เออเออเอออะไรเงี้ย
เอาเลยอันนั้นเขาจะเอาเลยเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย วิ่งไล่วิ่งไล่เลย
ถ้ารถวิ่งมาถ้าเปิดแต่และเบ้นเสียงอ่ะ เขาเอาเลย
เอาเลยเรียบร้อยเลย
ตอนนั้น ถ้าจอดยืนนิ่งอยู่เฉยๆเขาจะไม่ทำ อันนี้ช้างป่านะช้างป่า อันนี้ช้างป่า ถ้าเราอยู่นิ่งๆเฉยๆเราไปเห็นเขาอยู่กินข้างหน้าเรานั่นเนี่ยเราก็ จอดอยู่ดับเครื่องด้วยดับเครื่องต้องให้จอดนิ่งๆเขาก็ไปธรรมชาติเขาก็อารมณ์ดีเขาก็ไปกินหญ้าไปเขาก็กินผ่านเราไปก็ เราค่อยออกไปถ้าเราไปเปิดแต่ปิ๊กปิ๊กหลบหน่อยนะหลบหน่อยนะไม่ได้เลยนะ
เรียบร้อย เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยหรือเราไปเบิ้ลเสียงใส่นะ บึ้ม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 ใส่ละเขาจะจ้องมาหาเราเลยนะช้างป่านะอันนี้ช้างป่า
รถท่อรถ ใจเลย เล็งใส่เราเลย
เล็งใส่เราเลย เขาไม่ชอบเสียง
เขาจะเอางาชนเลยไหม
วิ่งมามันมาเลย
งาชนเลยบ่
มา เขาจะเอางาแกว่งมาเลยแหละถ้าเขามีงา
ชน ชนตรงไหนได้ชนเลย
เขาจะ ไล่เราพูดง่ายๆเขาไล่เรา
ก็คือว่า ถ้าเขาทำแบบนั้นแล้วก็คือห้ามทำแบบนี้ ห้ามเปิดแต่ห้ามเบิ้ลรถ
ห้ามเปิดแต่ห้ามเบิ้ลรถเลยเวลาเห็นเขากินอยู่หลายทางอย่างนั้นเนาะ แล้วห้ามใช้เสียงด้วยห้ามใช้เสียงเราห้ามเรียกเขาด้วย
เงียบๆยิ่งดี
อยู่เงียบๆอยู่ในรถเราเงียบๆแล้วปิดเครื่องแล้วก็
กั้นหายใจได้ยิ่งดี
ถ้าเราอยากถ่ายภาพธรรมชาติเขาดับเครื่องแล้วก็ ถ่ายกล้องไปเลยไม่ต้องพูดไม่ต้องออกจากรถเรา เราไม่ต้องไปพูดว่าเอ้ยทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อย่าไปพูดเด็ดขาดเลย
ถ้าพูดแล้วเรียบร้อยเลย
พูดเราวิ่งมาเลย อยู่เฉยๆอยู่เฉย
เงียบๆแล้วก็กั้นหายใจด้วย
โอ้ไม่ต้องกระใจ <laughs> แต่ช้างบ้านนะ แต่เห็นแล้วเขาเรา สมมติตะวันนะสมมติตะวันกินหญ้าเฉยๆอย่างนี้เขาก็กินไปเนาะ ถ้าเราไม่ใช่ควานเนาะเราก็เดินเดินเดินมาดูเฉยๆเดินเฉยๆครับไม่ต้องพูดห้ามพูด ไม่ต้องพูดเฮ้ยตะวันไอโชว์ให้ดูหน่อยเต้นให้ดูหน่อยห้ามพูดเลยตัวนี้ ถ้าพูดแล้วก็เขาแสดงกิริยาออกมาเลย มันจะยกงวงก่อน มันจะยกงวงดมกลิ่นก่อน ใช้ควานไหม ใช้ควานไหม
ถ้าไม่ใช่แล้วอันนี้เลย
ถ้าไม่ใช่แล้วสโลลีลาให้เลยโชว์ลีลาให้เลย
บินโชว์เลยบอก
โดดมงตีลังกาให้ดูเลยมาเลยเข้ามาเลยมันจะขู่เขาอย่างนั้นมันเป็นนิสัยของเขาอย่างนั้น
ก็จะโยนดินด้วย โยนดินใส่ด้วย
ถ้าไม่มีเศษอาหารอย่างนี้ ถ้ามีเศษอาหารอย่างนี้เขาจะฟ้างไปเลยฟ้างแม่นเลยนะแม่นเลยนะ
แซงแมนด้วย
<laughs> แม่นเลยนะโดนเลยนะระยะ5 เมตรระยะ5 เมตรเนี่ยโดนเลย ถ้าเรามาเฉยๆนั่งเฉยๆนั่งแบบไม่พูด
ถ้าเราไม่มี
อืม
ถ้าน้องไม่มีหญ้า
อืม
กินหญ้าหรืออะไรหญ้าไม้อะไรเงี้ยน้องก็จะโยนดิน
อืม อืม ดินเขาก็จะเอาตีนโสเขาชั่ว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 อย่างนี้เขากอบดินเขากอบดินแล้วก็หวานกำดินแล้วก็หวานปึ้ม
ไว้อย่าง ก็คือยังไงห้ามเข้าใกล้เนาะดีที่สุด
ห้ามเข้าใกล้ดีที่สุดไม่ว่าช้างตัวไหน
สรุปง่ายๆก็คือ
ถ้าเราไม่เป็นควานช้างห้ามเข้าใกล้เวลาเขาผูกไว้เวลาเขาผูกล่ามไว้ทุ่งไร่ทุ่งนาในป่าหรืออะไรเราหลบเขาดีกว่าคือปลอดภัยไว้ก่อน
สรุปง่ายๆก็คือห้ามเข้าใกล้เนาะคุณตาเนาะ
ห้ามเข้าใกล้ ห้ามเข้าใกล้ถ้าเขามีควานอยู่ด้วยนะโอเคเข้าได้ เพราะช้างเขาจะเกรงใจแต่ควาน ไม่ใช่ควานก่อนจะเป็นควานอ่ะไม่ใช่ว่าได้ไปเป็นง่ายๆต้องไปฝึกเป็นอาทิตย์ ยังเข้ากันได้
ก็สรุปง่ายๆคือ
ไม่ใช่ว่าอุ้ยกูเก่งกูเป็นควานช้างมาแล้วกูเลี้ยงช้างมา10 กว่าตัวแล้วกูเลี้ยงได้หมดไอ้นี่ดูกูเลี้ยงได้หมดเข้าไปคือเรียบร้อยช้างมันชอบแต่คนเก่ง ถ้าคนไม่เก่งอยู่รอดทุกวันนี้
ครับวันนี้ก็สรุปง่ายๆนะครับ
อืม อืม
ถ้า ช้างแทงดินใส่หรืออะไรใส่นะครับ ก็ระวังตัวนะครับก็ขอให้ระวังตัวเอาก็แล้วกันนะครับ
อย่าไปใกล้ของเขา
ห้ามไปใกล้นะครับ
ใกล้ของเขา
หรือว่าโยนไม้ใส่อย่างเงี้ยนะครับ
โยนไม้ใส่
โยนดินใส่
ถ้าควานเขาไม่อยู่นะถ้าควานเขาอยู่ช้างจะไม่กล้ากระยึกกระยัก
คือห้ามเข้าใกล้นั่นแหละคุณตา
ไม่กล้าโยน คือห้ามเข้าใกล้
คือห้ามเข้าใกล้นะครับ
สรุปไปแล้วคือห้ามเข้าใกล้เลย
ห้ามเข้าใกล้นะครับถ้าไม่มีควานอยู่นะครับ
ถ้าไม่ใช่ควาน
คลิปนี้ก็ ไขปัญหาให้แล้วเนาะนะครับช้างแทงดิน โยนไม้อะไรเงี้ยครับก็ห้ามเข้าใกล้เลยนะครับถ้าเห็นแล้วก็ ห่างๆยิ่งดีนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณตาล้านมากเลยนะครับให้ความรู้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ